สวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับอยู่กับซีรีส์ลด cooldown นะครับตัวแรกที่พี่จะทำก็คือ มีอา นะครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นนะครับว่า มีอา เนี่ยลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะใช้ skill ได้ทุกกี่วินะครับแต่เราจะไปดูที่เกียร์ก่อนนะครับ อ่ะ พี่เข้าไปที่เกียร์ของ มีอา นะครับเกียร์ของ มีอา ก็จะเป็นรองเท้าว่องไวนะครับแล้วก็วิญญาณสีโลหิตนะครับเขี้ยวแห่งลาภนะครับแล้วก็ดาบทำลายล้างนะครับแล้วก็นักล่าโจมตี แล้วก็ใบมีดแห่งความสิ้นหวังทำไมพี่ออก cooldown แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พี่คิดว่าความเหมาะสมของ มีอา เนี่ยใช้นักล่าโจมตีอันเดียวก็พอแล้วนะครับถ้าจะไปออก cooldown สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะลดพลังโจมตี ของ มีอา ลงไปนะครับมันจะ drop มีอาเยอะเกินไปแต่ว่าถ้าถามว่าออกนักล่าโจมตีสองอันได้ไหมก็ได้นะครับแต่ออกอันเดียวแล้วไปเก็บ rune อันอ่าไปเก็บ rune ด้วยก็ดีครับ คือ ออกอันนึงแล้วไปเก็บ rune อันนึงคิดว่าจะดีกว่าประมาณนั้นมากกว่าครับก็เลยจะเป็นแค่เกียร์นี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ว่าลด cooldown สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ จะเป็นยังไงก่อนนะครับก่อนนะครับแล้วเราจะเล่นให้ดูหลังเกมอีกทีหนึ่งครับ
Where do you think you're going? You can't outrun my arrow.
อ่ะเรามาดูกันนะครับว่าการลด cooldown ของ มีอา นะครับจะลดได้มากแค่ไหนแล้วก็จะใช้ skill ได้ทุกกี่วินะครับตอนนี้ มีอา ของเราเนี่ยเลเวลสิบห้านะครับแล้วก็ skill ตันหมดนะครับเรามากดดูที่ช่องนี้เลยครับเขาก็จะเขียนบอกว่า skill หนึ่งของ มีอา เนี่ย cooldown สิบเอ็ด วินะครับ skill สอง สิบ วิแล้วก็ ulti สามสิบ วินะครับทีนี้เราจะมาออกของลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับก็คือรองเท้านะครับ กดซื้อมานะครับ ก็ มีอา นะครับ cooldown skill หนึ่งนะครับก็จะเหลือ เก้าจุดเก้า วินะครับแล้วก็ skill สองเหลือ เก้า วินะครับ ulti เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด วิครับก็ลดไปประมาณ สาม วินะครับทีเนี้ยนี่คือ cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเกิดเราออก cooldown เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือออกรองเท้าอีกคู่หนึ่งครับตอนนี้ลด cooldown ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill หนึ่งเหลือ แปดจุดแปด นะครับ skill สองเหลือ แปด นะครับ แล้วก็ ulti อยู่ที่ ยี่สิบสี่ วิก็คือ มีอา เนี่ยจะกด ulti ได้ทุก ยี่สิบสี่ วินะครับ ทีเนี้ยเรามาออกอีกอันนึงนะครับก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมาดูที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะใช้ skill หนึ่งได้ทุก เจ็ดจุดเจ็ด วินะครับ skill สองเนี่ยอยู่ที่ เจ็ด วิแล้วก็ ulti ทุก ยี่สิบเอ็ด วินะครับ อันนี้คือ
It's better to die with honor than live in shame.
พี่ ว่าอยากรู้ว่ามันเจ็ด วิจริงหรือเปล่าเดี๋ยวพี่กดน้ำ skill น้ำแข็งให้ดูครับเนี่ยเห็นป่ะ
Target!
เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งนะครับก็คือเจ็ดวินะครับทีนี้เราจะมาออก item อีกชิ้นหนึ่งนะ ครับ
I can hit your left eye a mile away.
เป็น ลด cooldown สี่สิบนะครับ เมื่อลด cooldown สี่สิบเนี่ย มีอา จะใช้ skill แรกได้ทุก หกจุดหก วินะครับแล้วก็ skill ที่สองเนี่ย อาใช้ได้ทุก หก วินะครับแล้ว ulti ทุก สิบแปด วิซึ่ง สิบแปด วิของ มีอาสำคัญมากนะครับเพราะว่า skill เนี้ย skill เนี้ยมันจะเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มความเร็วในการโจมตี หก วิก็คือหลังจากกดใช้เนี่ยอีก สิบสอง วิเราจะใช้ได้ต่อเนื่องนะครับซึ่งจะทำยังไงให้มี อาได้อย่างนี้ก็คือ
Better to die with honor than live in shame.
item ของ มีอา อย่างที่พี่จะแนะนำก็คือเดี๋ยวออกไปแนะนำกันให้ดูนะครับอันนี้ขอเคลียร์ตรงนี้ออกไปก่อนนะครับ
I can handle that.
นี่ครับเราจะกดให้เห็นครับสิบแปดวิเห็นป่ะ นี่ครับสิบแปดวิ
Arrow, find your target.
จะโดน เอาลูกาด
Where do you think you're going?
ฆ่าเอาไม่มี item ครับ มีแต่ รองเท้าลด cooldown ครับ
Cannot run my arrow. Arrow, find your target.
อ่ะตอนนี้คือเราเห็นชัดเจนแล้วนะครับว่า item เนี่ย เราลดสูงสุด
I can hit your left eye a mile away.
ได้แค่สิบแปด วินะครับ ตอนนี้ สิบแปด วินะ อยู่ที่ ulti นะ ทีนี้เราจะขออ่าเราจะขอลองขาย item อันนี้ออกนะครับ เพื่อออกของลด cooldown ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือนี่ครับว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้มันเหลือแค่ สี่สิบ นะครับ เนี่ยเขาเขียนว่าเหลือ สิบห้า วินะครับ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วมันไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะกด skill ให้ดูมันจะนับถอยหลังจาก สิบแปด เห็นไหมครับ ก็คือตอนนี้ cooldown นะครับของเกมนี้ลดได้สูงสุดแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
It's great to meet you, my friend.
อ่าแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้างั้นเราก็ขาย item ชิ้นนี้ออกจึ๊บหนึ่ง สอง สามนะครับ ขายออกไปแล้วก็ออกอันนี้นะครับ ออกอันนี้ แล้วก็เดี๋ยวมาเอา rune ให้ ดูนะครับ
Die with
ตอนนี้ cooldown เราลดอยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ rune ตัวเนี้ย
Find your target!
มันมีคุณสมบัติลด cooldown ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่เห็นป่ะ เราเขียนว่าลด cooldown skill ทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่า mana แล้วก็พลังก็จะเหลือ สิบแปด เท่าเดิมนะครับ เห็นป่ะ ก็คือถ้าเราเล่นมีอาเนี่ย เราก็
Think you're going?
ออกนักล่าโจมตีไว้อันหนึ่งก็ได้ครับ ในกรณีที่อยากจะให้เป็น cooldown สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วใช้ skill ulti ได้ทุก สิบแปด วินะครับ
I can handle
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่จะกดให้ดูก็คือขายอันนี้ ขายอันนี้นะครับ แล้วก็ออกนักล่าโจมตีครับ แล้วก็ออกรองเท้าคู่หนึ่ง ตอนนี้แล้วเราก็มี rune อยู่ด้วยนะครับ เห็นป่ะ เราก็จะมี cooldown ทุก สิบแปด วินะครับ ในการใช้และ skill สองกับ skill หนึ่งเนี่ยใช้ทุก หก วิ
It's great to meet
ถามว่ามันดีไหมครับ เนี่ยก็ถ้าออกเป็นเซตนี้พี่ว่าก็ได้อยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้างั้นเราก็จบคลิปตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่จะหยุดคลิปตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราลองเอาเกียร์ที่เราจัดมาเนี่ย
It's better to die with honor than live in shame.
ไปลองเล่น ดูนะครับ